I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ใครที่กำลังมองหาไอเทมโค้ดหรือซื้อขายไอดีเกมสามารถมาจับจองกันได้ที่
ตบกูทำไมเนี่ย
เด็กแว้นมาแว้นเฮีย เว็บขั้นเทพเป็นเว็บของพีเตอร์เองนะครับผมของดีได้ไวไม่โกงไม่เกรียนอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บๆ <coughs> กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมตัง GameOnLineTv นะครับวันนี้ ซีรีส์อัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งคือจริงๆไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยนะครับผมก็เลยขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้ช่วงกำลังจะสอบนะครับการบ้านเยอะนิดนึง ก็ติดตามข่าวสารได้ที่ใน Facebook นะครับผมแล้วก็ Fan Page อ่ะวันนี้เรามาทำคลิปแบบว่าธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะครับผม วันนี้นะครับ PB อัปเดต patch ใหม่นะผมมีปืนโค้ดลงคลังแสงด้วยนะผมพวกนี้จริงๆสมัยก่อนนี่เป็นพวกโค้ดทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เอามาแยกขายในคลังแสงกันนะครับผมก็ซีรีส์ อะไรวะ TC 2015 นะครับผมซึ่งซีรีส์นี้สวยมากนะผมโคตรชอบเลยแม่งแบบคาร์บอนอะ
กล้อง
กล้องมันคาร์บอนแล้วก็ต่อให้ไม่กล้องไม่ซูมเป็นกล้องก็เหอะมันก็เห็นเป็นคาร์บอนอยู่แล้วด้วยอ่ะสวยอ่ะ ชอบมาก ผมมีอันนี้อยู่30วันนะผมเดี๋ยวจะซื้อเพิ่ม ก็ซื้อคิดด้วยเลยนะครับผมเก็บไว้ นี่ครับก็ ซื้อแม่งเลยเก็บดองไว้ซีรีส์นี้มันสวยนะ
ประดับ คลัง
ประดับไว้ สวยนะชอบ
หน้ากากมันก็เท่นะเว้ย
ซื้อเก็บไว้ใช่
หน้ากากแบบเต็มหน้าหน้ากากเต็มใบ
หน้ากากไม่เต็มก็สวยนะ
เออ
สวยหมดอะซีรีส์นี้ชอบมากนะผมแต่ว่าความสามารถก็เท่าเดิมนะครับ ซีรีส์ต่อมาไออัปเดตใหม่ก็คือตัวละครลดหรือเปล่าอ๋อไม่ลดนะครับผมตัวละครเท่าเดิม800เท่าเดิม
ลดราคาดิ
รถ
เอาลดเหรอ
เออ
100ทุกทีอะ ลด 20 บาท
เอา ลด20 บาทอ่ะ
ไอ้นี่ไง30วันมันลดแค่30วันอย่างเดียว
อ๋อลดแค่ 30 บาทอ่ะ
ถ้าเกิดหนึ่งแบบ1วันไม่ลดมันลดแค่แบบ30วันปกติมันปกติเติม 100ไง
7 วัน7 วันก็ลดนะ
เออ7วันปกติ 3,800ป่ะ
อ๋อ ปกติ
3,000 อะไร
อันนี้ 30 วันปกติเท่าไหร่นะ
3,000 เอาเหรอ 10,000
10,000อ๋อครับผมตัวละครลดนะครับ ตัวละครลด 20% นะครับผมใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่ยังไงก็รอกล่องไอ้ก้ามแดง
ก็
รอกล่องกล้ามคุ้มกว่าใช่ป่ะ
ก็ดีกว่า ใช่สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ส่วนไอเทมไม่ลดนะครับผมต่อมาตัวละครลดไปแล้วนี่นะครับผมต่อมาก็มีกล่องนะครับผมกล่องอะไรวะเนี่ย
ลาติน
ลาตินเหรออ๋อ
ราชา
กล่องลาตินนะครับผมก็เป็นซีรีส์เอามาขายไปแล้วนะผมแต่เพิ่งเอามาทำเป็นกล่องเนาะ ส่งได้ตั้งแต่1 วันถึง30 วันเลยอ่ะ แล้วก็กล่องทั่วไปนี่มีพวกลูกซองคู่มาด้วยนะผมอยากเปิดกล่องจังเลยแต่คงไม่มีใครมาให้กูเปิดแล้วล่ะเจ๊งอย่างเดียว
ซูบารัต
เนี่ยลูกซองคู่นะผมก็นะครับต่อมาก็กล่องเดิมๆเนาะพวกนี้นะครับแล้วก็
เก่าๆแล้วก็มีนิวบอร์น
พวกซีรีส์พวกนี้มันเนี่ยไอเนี่ยคุ้มอยู่นะ15 วัน 12,000เนี่ยพวกเนี้ยมันได้3ชิ้นเลยดูเด ได้ AUG แล้วก็เก็บอาวุธศัตรู แล้วก็อะไรอีกวะเนี่ย
ฝั่งหญิง
ฝั่งหญิงเห็นว่ามันจะได้3อย่างเลยผมอันเนี้ยคุ้มนะถ้าซื้อไอ้พวกเนี้ยคุ้ม มันจะได้3ไอเทมเลย แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเล่นซีรีส์นี้ก็ไม่ต้องซื้อครับ ก็อันนี้ที่คุ้มๆเนี่ยพวกเนี้ยซื้อไปคุ้ม โอเค อันนี้ก็คุ้มผมนี่เป็น ปืนโค้ดด้วย นะครับวันนี้มีแค่นี้นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมเดี๋ยวเรา อยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมบอกกันด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยไปแล้วบ๊ายบาย